เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมATTAGamer นะครับวันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A นะครับซึ่งตอนนี้ช่องก็มีผู้ติดตามติด สองพัน แล้วนะครับก็ดีมากนะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามกันมานะก็ สองพัน นี้ผมก็ทำมาประมาณปีสองปีกว่านะครับเพิ่งได้ สองพัน นะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับก็เออโอเควันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A กันนะครับซึ่งผมได้ถามไปในชุมชนนะครับชุมชนถามไปสองโพสต์ครับโพสต์หนึ่งก็ประมาณตอนผู้ติดตามพันเก้านะครับโพสต์ที่สองก็ผู้ติดตามพันเก้าร้อยเกือบสองพันนะครับก็ถามสองโพสต์นี้นะกระจาย เอฟ ซี อ่ะคำถามแรกนะครับช่อง โอเคเกมเมอร์ก็ช่องนี้คือเป็นเพื่อนของผมสมัยเรียนนะครับแล้วก็ ยิงนะครับไม่ยอมมาถ่ายด้วยนะจริงๆถ้าเขามาถ่ายก็จะมีคนมาถามเขาจะมีคนถามผมแล้วผมก็จะตอบนะครับแต่มันไม่มานะครับโคตรยิง อ่ะโอเค ตอบคำถามแรกเขาบอกว่าเปิดหน้านะครับซึ่งเปิดหน้าผมยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดในอนาคตแล้วกันตอนนี้ยังไม่เปิดนะ อ่าคำถามที่สองครับ Q&A สเปคคอมมาแล้วครับเปิดหน้าตอนกี่ sub อันนี้ก็เปิดให้ละเออสเปคคอมก็มีคนมาถามมาเยอะนะในคลิปอื่นๆหรือชุมชนก็ถามมาเยอะอยู่นะครับสเปคคอมแรมแปดนะครับส่วนอื่นก็ลืมแต่ผมจำไม่ได้แต่แต่รู้รู้ว่าแรมแปดนะครับที่เหลือยังจำไม่ได้ อ่าต่อไปนะครับหนึ่งอายุเท่าไหร่อายุก็จะถามได้แค่สามข้อข้อได้นะครับ อายุนะครับอยู่ที่สิบสามนะครับเพิ่งจะสิบสามเมื่อ วันเออวันที่เจ็ดมกราคมเพิ่งสิบสามไม่นานนะอยู่มหนึ่งนะ อ่าไอดอลของพี่คือใครไอดอลก็คือพี่ซันคุงนะครับกับพี่เจมี่นะอ่าพี่ซันผมดูมาแบบ แบบมานานแล้วนะครับแบบติดตามทุกคลิปนะเกือบทุกคลิปนะครับเออชอบมากพี่ซันอะแล้วก็พี่เจมก็ดูเหมือนกันนะแบบชอบพี่ชันชอบพี่ซันแบบโคตรชอบอะ อ่ะ แล้วก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูโพสต์ต่อไปเลยครับบางบางคนที่คอมเมนต์มาในโพสต์แรกแต่ว่าเขาไปคอมเมนต์ในโพสต์สองผมก็เลยจะไปต่อไปโพสต์สองต่อเลยนะโพสต์สองนี่ก็แบบว่ายาวๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็มีเก้าคอมเมนต์เลยนะครับสุดยอดมาคำถามนี้ก็บอกว่าพี่รู้จักใครบ้างนะครับรู้จักยังไงรู้จักแบบเขาตอบกลับก็พี่เจนะครับพี่เจก็ตอบกลับผมนะคือแบบโคตรดีใจตอบแชทนะครับตอบแชท ถ้าแบบปกติผมก็ทักไปหาคนดังหลายคนอยู่นะแต่ไม่รู้เขาจะตอบไหมแล้วพี่เจมเป็นคนแรกที่ตอบผมเลยนะเขาก็ดีมากแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับช่อง เอส โอ เอส ที วี ครับแล้วเขาเลิกทำ YouTube ไปแล้วไงไปขายช่องไปแล้วแล้วผมก็ขี้เกียจเล่าแล้วครับเขาก็ตอบแชทเหมือนกันนะแต่เขาแบบตอบแบบยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าคือชอบพี่เจนะครับที่เขาตอบแชทผมนะแล้วก็ให้คำปรึกษาในหลายๆอย่างนะ อ่าแล้วก็พี่มีแฟนยังครับยังไม่มีนะ ยังไม่มี ผมจะพูดให้ช้าลงนะครับจะพูดเร็วไปเดี๋ยวจะแบบคลิปจบไวนะครับ อ่าต่อไปช่องอะไรไม่รู้พี่อันนี้ถามมาเยอะเลยนะครับผมคำถามพี่ชื่ออะไรชื่ออัตตานะครับ สองอายุเท่าไหร่อ่ะก็อายุสิบสามนะครับเพิ่งสิบสามวันที่ยี่สิบเจ็ดมกรานะ อ่าถ้าคำถามนี้แบบว่าตอบไปแล้วแล้วมาเจออีกคอมเมนต์หนึ่งก็จะ ตอบนะครับจะจะพูดไวหน่อยนะ อ่าต่อจะเปิดหน้าตัวไหนก็จะเปิดในอนาคตนะครับ ชอบกินอะไรชอบกินอะไรชอบกินกะเพราหมูกรอบโคตรอร่อย ชอบแนวแบบไหนคืออะไรชอบเกมเหรอชอบ map หรือไงนี่ถ้าถ้าเป็น map ก็ชอบแนว Blox Fruits Blox Fruits กับ parkour นะ ชอบเซตอะไรก็น่าจะใน Blox Fruits ก็ชอบเซต ซูซุยกับทูชิตะนะครับแล้วก็ยามานะพี่มีแรงบันดาลใจจากใครถ้าตอนทำคลิปผมก็ดูเขายูทูบเบอร์ทำนะครับแต่ตอนแรกผมไม่ได้แบบดูเลยอยากทำตามเพราะเขานะผมก็ทำเองนะอ่ะ และสักพักหนึ่งก็ทำไปเรื่อยๆนะครับก็เริ่มรู้จัก Roblox เห็นเห็นพี่ชาทำนะครับ แล้วสักพักนึงทำไปเรื่อยก็รู้จักพี่ซันนะเห็นพี่ซันคุงแต่ผมทักไปเขาก็ไม่ตอบทักไปตั้งนานแล้วยังไม่ตอบเลยก็เริ่มรู้จักพี่ซันคุงนะครับก็เลยเริ่มมาทำใน Blox Fruits นะครับรู้จัก เริ่มรู้จักตอนสักพักนะแต่ไม่ใช่แบบตอนที่ผมเริ่มทำ Roblox คือรู้จักเลยนะแบบทำไปสักพักนึงรู้จักพี่ซันแล้วก็ติดตามมาตลอดเลยแล้วก็พี่เจมก็รู้จักเพิ่งจะรู้จักไม่นานนะครับแต่ก็สึกชอบเขาครับเอาเป็นไอดอลเลยแล้วก็ พี่บอกสเปคคอมนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวอันสเปคคอมแลนไปนะครับส่วนอื่นลืมนะครับบอกเลยว่าลืมผมไม่ได้เข้าไปดูขี้เกียจด้วย ต่อไปนะครับจากช่องซัดคุงนะซัดซัดคุงน่าจะ Q&A ข้าวมันไก่เมื่อเช้าอร่อยไหมผมว่ามันจืดไป ข้าวมันไก่ก็อร่อยครับถ้าเป็นข้าวไก่ทอดก็ต้องกินกับแบบที่แม่ไปน้องโคตรอร่อย ต่อไปช่อง เอช โอ เค เจ ดี เจ เอช โอ เค Gamer เอามาถ่ายอีกโพสต์หนึ่งครับเป็นมนุษย์หรือเปล่าเป็นมนุษย์หรือเปล่าเป็นเป็นเอเลี่ยนนะครับ อ่าแล้วก็อายุเท่าไหร่อายุสิบสามครับนี่ก็เป็นเพื่อนในโรงเรียนเก่าผมนะตอนอยู่ป หกอะปปแต่ตอนผมอยู่ป สามครับแบบรู้จักกันมานานมาก แล้วก็สามทำไมตอนผมยิงก็เพราะว่าเขาไม่มาอัดคลิปผมนะครับ อ่าเหลืออีกคำถามอีกสามคำถามนะครับช่องนี้นะครับช่อง Win Easy นะครับ Win Easy ก็ผมไปคอมเคยไป ถามว่าทำไมถึงรู้จักเขาน่าจะรู้จักผมที่ผมไปคอมเมนต์ช่องเขานะเคยอยู่ตอนผมทำมียี่สิบสี่ชั่วโมงกำลังหา ดูว่าเขาทำกันยังไงผมก็ไปคอมเมนต์ช่อง Win Easy นะคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับแล้วเขาก็เริ่มติดตามผมแล้วก็มาคอมเมนต์เกือบหลายคลิปเลยนะช่อง Win Easy นะครับก็ไปติดตามกันได้นะ Q&A คิดจะเปลี่ยนเล่นเกมอื่นไหมก็คิดจะเปลี่ยนไหมผมก็ จะมีคนรายการหนึ่งชื่อเล่น map ไปเรื่อยนะครับก็จะเล่นตอนเย็น อาทิตย์หนึ่งก็จะลงสองคลิปนะครับแล้วก็อาจจะเล่นเกมอื่นด้วยนะครับแต่ไม่ได้ตั้งรายการเล่น map ไปเรื่อยนะครับถ้าเบื่อก็เล่นเกมอื่นนะครับแต่หลักๆช่องผมก็จะเล่นแนว Blox Fruits One Piece นะครับตอนเช้าวันลงทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่ Q&A ก็จะแทรก พรุ่งนี้ก็วันพฤหัสไม่ได้ลง Blox Fruits นะครับลง Q&A แทนนะ อ่ะตกลงอายุเท่าไหร่ก็อายุสิบสามครับเพิ่งสิบสาม เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับคือตอนเขารู้จักผมเขารู้จักตอนผมอายุสิบสองอยู่แล้วตอนนั้นเขาก็อายุเท่ากับผมนะเขาก็คิดว่าผมอายุเท่ากันนะแต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็อายุมากกว่านะครับอายุสิบสามเพิ่งสิบสามไม่นานนะก็ไม่ได้ห่างกันมาก แล้วก็บอกอีกทีนะครับผมอยู่มหนึ่งนะกำลังจะขึ้นมสองนะ แล้วได้แรงบันดาลใจมาจากใครได้มาจากถ้าผมทำมาเรื่อยๆแล้วผมเริ่มแบบมีไฟทำคลิปก็ จากพี่ซันคุงนะครับแล้วก็พี่เจมี่โอเคคำถามต่อไปจากช่อง เอ็ก เอ็ก โอ ซี เอ็ก เอ็ก นะครับ ก็ สเปคคอมอะไรครับ ก็แรมแปดนะครับ เปิดหน้าก็อนาคตน่าจะตรงนี้ผมยังไม่ค่อยอยากเปิดนะครับอายๆนิดๆแล้วก็เรียก Blox Fruits ตอนอัปเดตเท่าไหร่เนาะ อันเล่น Blox Fruits ตอนอัปเดตเท่าไหร่น่าจะประมาณสิบนะหรือช้าหรือเร็วกว่าก็ไม่รู้นะผมไม่ได้นั่งนับแต่ประมาณสิบมั้งน่าจะนะครับเพราะผมเล่นมาก่อนทำคลิปนะแบบก็ดู YouTube เขาเล่นกันมาก่อนนะดูมาเล่นมาก่อนเยอะเลยนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งค่อยเริ่มทำคลิปนะคือผมเคยเล่นอีกรหัสหนึ่งนะแล้วก็โดนแฮ็กนะครับแบบว่าโคตรเศร้าอะไม่โดนแฮ็กโดนเขาเกรียนนะครับตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายก็โดนเกรียนเป็นสีรองอะไรนะครับไปขายเขาถูกเลยนะแล้วก็โดนเกรียนซ้ำอีกโคตรเจ็บครับแต่ก็ช่างมันอันนี้รหัสนี้ผมเล่นแต่แต่ผมทำคลิปนะครับผมก็ทำในรหัสนี้นะคือแบบทำมาจนทุกวันนี้ยังเล่นรหัสนี้อยู่นะครับเป็นรหัสที่ผมรักมากนะรหัสนี้รหัสที่ทำมาด้วยกันนานนะครับจนได้การแต่งตัวแบบ ค่ะคำถามต่อไปค่ะพี่ชอบกินอะไรชอบกิน กะเพราหมูกรอบกับแซลมอนนะครับแซลมอนก็ชอบนะลืมบอกทีแซลมอนแล้วก็มีอีกหลายอย่างแต่ผมลืมหลักๆก็เป็นกะเพราหมูกรอบกับแซลมอนแล้วก็สเปคคอมอะไรแรมแปดนะครับแต่อย่างอื่นจำไม่ได้เปิดหน้าโอ้ขนาดนี้แบบซ้ำมากครับก็เปิดตอนอนาคตนะครับอืม ไม่มีคอมเมนต์ไหนนะครับก็หมดแล้วหมดแล้ว หลับวันนี้ก็ไม่มีคอมเมนต์เลยนะครับหมดโอเคก็คอมเมนต์ผมก็ตอบไปหมดเลยนะครับถ้าแบบว่ามีอันไหนที่ไม่ได้ตอบก็ขออภัยนะครับแต่ผมน่าจะตอบหมดแล้วแหละผมเอาไปอ่านคอมเมนต์เลยนะก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับมาทำการตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนที่มาคอมเมนต์นะครับก็ต้องขอบคุณที่กดติดตามมาถึงด้วยกันจนถึง สองพัน sub นะครับก็ ไปอยู่ด้วยกันต่อไปนานนะครับแบบว่าอยู่แบบทำคอยดูคลิปไปด้วยกันนานๆครับเฮ้ยมันจะนานนะแต่เชื่อว่าปีนี้ผมน่าจะถึงหมื่น sub ก็ตั้งไว้ว่าหมื่น sub จะสำเร็จนะครับก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับแชร์คลิปให้คนอื่นมาดูด้วยก็ได้นะก็จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าชอบไม่ชอบก็กดไลค์มานะครับสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย